อะไรครับ
เครียดเลย
อะไรครับ
กดดันกดดัน
อะไรเหรอ เอาชื่อเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยม ที่คนรู้จักที่คนรู้จัก
จะรู้ไหมเนี่ยว่านิยม
โคตรกว้างเลย
เออยี่ห้อ
ไม่เอาน้ำไม่เอาดิน้ำมันก็
เอาดิ
เอายี่ห้อดิ
เรื่องเหล้าเหรอเรื่องอะไรคืออะไร
เอาชนิดหรือยี่ห้อ
เอายี่ห้อที่ขายในเซเว่นน่ะ
ได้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 
เข้าบ่อย
ที่ขายในเซเว่น
ถ้าไม่ดังเลยนะ
อะไรก็ได้ที่ดื่มได้ใช่ไหม
ที่เห็นผมเห็นในเซเว่น
ไม่ถ้าไม่ขายในเซเว่นนะ
ฮะเฮ้ยเอาในเซเว่นดีกว่าเอาในเซเว่นที่พบเห็นใน
เดี๋ยวจะมาเถียงกัน
ว่าขายหรือเปล่าเนี่ย
เซเว่นกรุงเทพ
บางสาขาไม่มี
กัน
โอ้
อะไร
เหนื่อยว่ะ
ชื่อเครื่องดื่ม
เอาชื่อเครื่องดื่ม
เป็น
ที่ใส่ขวด
ยี่ห้อ
ยี่ห้อนะ
น้ำเปล่าก็ได้นะ น้ำเปล่ายี่ห้ออะไรก็ได้
แต่ถ้าบอกว่ายี่ห้อมา
ชื่อชื่อยี่ห้ออะไร
หรือเอากว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวมี
ถ้านมได้หมดใช่ป่ะ
ก็ต้องบอกยี่ห้อไง
ใช่
บอกยี่ห้อ
บอกยี่ห้อเลย
ยี่ห้อเครื่องดื่มได้
ไม่เอา รสนะรสเปรี้ยวรสอะไรไม่เอา
ดัชมิลเปรี้ยวดัชมิลสตรอเบอรี่ไม่เอานะครับ
มีสัก10ดัชมิลอะโอเคเป็นชื่อเครื่องดื่มแล้วกัน
งี้เราไม่เอา
เอาดิก็เครื่องดื่ม
ก็เครื่องดื่มไง
ได้หมดเลยกว้าง
เอาแบรนด์ใช่ไหมแบรนด์
ใช่แบรนด์
เรสเนี่ยมัน
เอาที่
ไม่ใช่เครื่องดื่ม
ต้องเป็นที่รู้จักด้วยหรือเปล่า
ที่
มันก็เครื่องดื่มดิ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
นี่ก็เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไง
Red Label เฮ้ยมันชื่อนี่นะมัน
เดี๋ยวรอบเดียวก็จบแล้ว
เออรอบ
มันเป็นจอห์นนี่วอลเกอร์นะ Red มันเป็นชื่อรุ่น
ใช่ไหมเอาต้องบอกชื่อ
ไม่ถ้าบอก Red เฉยๆก็ไม่ได้มันบอกมันเป็นจอห์นนี่วอลเกอร์
ต้องบอกยี่ห้อชื่อยี่ห้อ
ชื่อยี่ห้อไง
โอเคโอเค
ไปทางไหน
ไอ้เหี้ยมันก็ยากนี่หว่า
เฮ้ยมันมีเยอะอยู่ มันมีเยอะ มันมีเยอะ เล่นได้เล่นได้ มันมีเยอะนะ มันมีเยอะมากเลยนะ เล่นได้นะ
โอเคโอเคเอาง่ายๆนี่เอาแฟนต้า
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางไหน
ซ้าย
โค้ก
เป๊ปซี่
เออได้ปะ
โมกุโมกุ
นี่มี
นี่
อะไรนะครับ
ผลไม้
เอ็นสปอร์ต
คาราบาวแดง
เล็กตาซอย
เบียร์ช้าง
กระทิงแดง
หนึ่ง สอง
ปาปิโก้
หนึ่ง
ซาปิโก้ใช่ปะ
สิงสิงได้สิงได้
เมจิ
เมจิได้
โออิชิตามไหมยัง
ฟูจิชะ TNT
ใจเขียวหมดแล้ว
M150
นี่ก็ไปทางกัน
อีโคอีโคคิดหน้างานเลยคิดหน้างานเดี๋ยวจะทำคิดไม่ออก
หนึ่งสอง
สาม
คาลสเบิร์ก
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ลีโอ
ใครลีโอ โอเค
โดนเลย
มัวแต่มานับกูอยู่มัวแต่มานับกูเมื่อกี้
ไม่รอดเลยครับ
แก้วใหญ่
หนึ่งสองไม่ได้คิด
ไม่ได้คิด
กูกะว่าโดนแน่ๆเมื่อกี้นะ
แล้วเบียร์สิงห์นี่ใครพูดเนี่ย
มี
พูดเบียร์สิงห์นี่ก็ไปลีโอ
เยอะเลย
ก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่รอดหรอก
มีเยอะแยะ
หมดตู้แล้วอ่ะ
คราวหลังก็เติมน้อยๆหน่อย เติมซะเยอะ
ซะเย็นฟันเลย
เรามีเกมอีกเกมนึง
ได้ลอง
เฮ้ยแต่จะเล่นเกมใหม่ต้องโดนทีนึงนะ
ไอโอ๊ตกินอ่ะ
อันนี้เรียกว่าเกมหมาป่านะคะ ปกติมันจะใช้ไพ่แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีไพ่
ไม่มี
มีไพ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะใช้ตะเกียบแทนนะคะ
แยงจมูก
คือ
จมูกมึงจมูกจมูกมึงอ่ะ ออฟต้องสามอันน่ะ
อย่าว่าเพื่อนกูอย่าว่าเพื่อนกู
หลับตานะคะคือทุกคนจะหลับตาแล้วก็จะส่งอันนี้ไปเรื่อยๆฟ้าจะเป็นกรรมการเขาจะแยกตัวออกมา
เอ้า
กรรมการด้วย
กรรมการด้วย
แล้วมีคนพาคนหนึ่งคือหลับตาแล้วก็จะส่งอันเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วพอฟ้าบอกว่าหยุดปุ๊บเขาจะหาหลังนี้เขาจะบอกว่าหยุดปุ๊บ ไม้อยู่ใครห้ามพูดทุกคนเงียบ แล้วให้คนที่ถือไม้ลืมตาขึ้นมา แล้วเขาบอกว่า หมาป่าเชิญฆ่าคนคนหนึ่งได้ในคืนนี้ เขาก็จะชี้ไม้นี้ไปที่คนคนนั้น แล้วหมาป่าก็จะหลับตาแล้วฟ้าก็จะบอกว่าทุกคนลืมตาขึ้นโดยไม้นี้ฟ้าจะเก็บกลับคืนมา แล้วเราก็จะช่วยกันหาคนร้ายที่เป็นหมาป่า
เอ้าแต่คนที่ชี้ก็หลับตาไป
ใช่คนที่ชี้ก็หลับตาคือไม่มีเขาต้อง
เนียนคือ
ลืมตา
เนียนคือไม่มีไม้
อ๋อลืมตาปุ๊บทุกคนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันโต้เถียงกันว่ามันน่าจะเป็นคนไหนคนไหนคนไหน
ทำงานเป็นทีมหาตัวคนที่เป็นหมาป่า
ลองคิดเหตุผลดูว่ามันน่าจะใครที่พอหมาป่าตายไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะวนเรื่อยคนก็จะแคบลงแคบลงคนที่ สมมุติว่าเขาทายผิดใช่ไหมคะว่าคนนี้น่าจะเป็นหมาป่าเขาก็จะตายไปเลยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนนั้นก็จะค่อยๆคนก็จะลดลงลดลงลดลง
ต้องทายให้ถูก
ต้องบอกว่าใช่
ใช่ไหมแล้วเราชี้คนนี้
แต่คนที่เฉลยก็คนที่รู้คนเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเนียนไม่ได้
หมายความว่าไงคือเราทาย
ก็ต้องไป
สมมติเราเป็นหมาป่าอย่างเงี้ยเราจะทายใครอ่ะ
ก็ต้องทำให้คนอื่นเบี่ยงเบนความสนใจจากตัวเรา
ก็เข้าใจไหมแต่จะลองก็ได้ลองรอบนึงก็ได้จะรู้ถ้าลองจะรู้
แต่เกมนี้ต้องห้ามขี้โกงเลยนะ
งั้นคงถ่ายไม่ได้ละ